การอยู่ร่วมกันเป็นสังคมใหญ่อย่างในสังคมเมือง สังคมประเทศ หรือสังคมโลกนะครับ ผู้คนมาจากร้อยพ่อพันแม่ ต่างความคิดความต้องการ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจความแตกต่างนั้น อย่างเช่นความหลากหลายทางศาสนาในอินโดนีเซียที่มีความต่างกัน แต่ก็อยู่ร่วมกันได้ครับ
ที่ว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศขนาดใหญ่ก็คือใหญ่ทั้งขนาดของประชากรแล้วก็ใหญ่ทั้งพื้นที่ของประเทศครับ คนอินโดนีเซียเนี่ยนะทั้งประเทศเนี่ยมี242ล้านคน เราพูดถึงพื้นที่เนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยมีประมาณ 1,900,000 กว่าตารางกิโลเมตรถ้าคิดเป็นพื้นที่ตัวเลขกลมๆนะฮะก็คือประมาณ2ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่เกือบจะเป็น4เท่าของประเทศไทยครับ แล้วก็ย้อนหลังไปเนี่ยนะครับผู้คนประชาชนอินโดนีเซียนั้นส่วนใหญ่เราจะนับถือศาสนาพุทธแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับโครงสร้างของประชากรนั้นเปลี่ยนไป 88% เนี่ยนะครับนับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมแล้วก็ 5% เนี่ยนะครับนับถือศาสนาคริสต์นิกายแบบโปรเตสแตนต์ 3% เนี่ยนะครับก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก นับถือศาสนาฮินดูนี่นะครับ 2% แล้วก็ผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธนั้นเหลือแค่ 1% เท่านั้นเองนะครับ เมื่อไปถาม ทหาร ถามข้าราชการถามนักการศาสนาแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับว่า ความขัดแย้งในประเทศของท่านนั้นยังมีอยู่หรือไม่เนี่ยนะครับ ต่อคำถามนี้เนี่ยส่วนมากผมจะได้รับคำตอบว่ากำลังที่จะสงบจบลงไปต่อไปประเทศเราเนี่ยจะไม่มีความขัดแย้งแล้ว แต่เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับยังมีความขัดแย้งเนี่ยมาอีกหลายส่วนด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองโปโซ บนรัฐสุลาเวสีบนเกาะสุลาเวสีนี่นะครับ แล้วก็เวลามีความขัดแย้งเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยนะ ก็มักจะมีการอ้างกันครับว่าไอ้ความขัดแย้งไอ้ความทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะครับมาจากทางด้านแบบศาสนา จากความสังเกตของผมจากการสังเกตของผมเนี่ยนะผมคิดว่าอันนั้นเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละแต่โดยแท้ที่จริงเนี่ยไอ้ความขัดแย้งเนี่ยนะจะเป็นความขัดแย้งทางการเมืองมากกว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจกัน แต่ว่ามักจะเอาศาสนามาอ้าง แล้วใครก็ตามเนี่ยนะครับที่ต้องการเข้าใจปัญหาความขัดแย้งทางภาคใต้ของไทยนะ ผมคิดว่าท่านจะละเลยความเข้าใจปัญหาทางขัดแย้งในประเทศอินโดนีเซียไม่ได้แล้วครับ
ศาสนาอิสลามมีการแผ่ขยายเข้ามาในอินโดนีเซียในราวศตวรรษที่ 12 โดยพ่อค้ามุสลิมที่เดินทางเข้ามาค้าขายจากเกาะสุมาตรา ศาสนาอิสลามก็ค่อยๆแพร่หลายไปทางใต้และทางตะวันออกของประเทศจนกลายเป็นศาสนาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับ ในสังคมอินโดนีเซียศาสนามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากนะครับนอกจากจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนแล้วยังมีอิทธิพลต่อการเมืองวัฒนธรรมและเศรษฐกิจอีกด้วยครับ อิสลามคือการสวามิภักดิ์และศรัทธาอย่างบริบูรณ์ในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำหลักความเมตตาและการให้อภัยมาใช้ควบคู่ไปกับความยุติธรรมครับถือว่ามุสลิมทั่วโลกเป็นพี่น้องกันซึ่งในหลักการปฏิบัติที่แสดงถึงความเคารพศรัทธามี5ประการคือการปฏิบัติตนการละหมาดถือศีลอดในเดือนรอมฎอนบริจาคซะกาตให้ทานแก่คนยาก และการจาริกแสวงบุญประกอบพิธีฮัจญ์อันศักดิ์สิทธิ์ครับ การสวดมนต์อ้อนวอนหรือการละหมาดนั้นมาจากคำว่านมาซในภาษาเปอร์เซียครับ ต้องทำการละหมาดวันละ5ครั้งก่อนประกอบพิธีต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาดตามประเพณีครับเนื่องจากพิธีนี้เป็นการเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าโดยตรงไม่มีสื่อกลางหรือนักบวชมาคอยประกอบพิธีให้ มุสลิมผู้ประกอบกิจสำคัญเพื่อบูชาสักการะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำด้วยการอ่านบทสรรเสริญและการวิงวอนในท่าต่างๆทั้งยืนก้มกราบและนั่งครับ
ในภาษาอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะ กัมปงแปลว่าแบบหมู่บ้านสวะแปลว่าท้องนา ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั้นก็คือกัมปงสวะนั่นหมายความว่าเป็นหมู่บ้านแบบท้องนา เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆนั่นนะครับ แต่สิ่งที่ประทับใจทำให้ผมและก็ทีมงานต้องหยุดรถลงมาถ่ายทำก็คือว่า ผมเห็นทั้ง โบสถ์คริสต์ แล้วก็ทั้งมัสยิดแบบของอิสลามเนี่ยนะ อยู่ในระยะสายตาอยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะ อย่างที่ท่านผู้ชมแบบเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เท่าที่เราพูดคุยกับผู้คนเนี่ยนะเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากระหว่างชาวคริสต์กับชาวแบบมุสลิมนะที่นี่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ผมยังอยู่ในกำปงสวะหรือว่าหมู่บ้านท้องนาครับ ซึ่งผมเรียนแล้วว่าในหมู่บ้านนี้นะครับมีประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามนะ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วพวกเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาก แม้แต่สุสานเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าทางซีกที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเป็นกูโบสถ์ ของชุมชนอิสลามฮะ แล้วพอข้ามรั้วนี่ไปเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันนะเป็นที่ผืนเดียวกันนะ อันนั้นก็เป็นสุสานของชาวคริสต์
แม้ว่าชาวอินโดนีเซียจะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ระหว่างการเดินทางของพวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกก็มักจะพบเห็นโบสถ์ซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ตามเมืองต่างๆไม่น้อยทีเดียวครับซึ่งในชุมชนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ชุมชนชาวคริสต์อยู่ร่วมกับชุมชนมุสลิมอย่างสงบสุขครับ
ท่านผู้ชมครับเช้านี้ผมนัดกับพันเอกวิชัยชูเชิดไปนะท่านเป็นผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงจาการ์ตาครับท่านชวนผมไปงานแต่งงานของชาวคริสต์เจ้าบ่าวก็คริสต์เจ้าสาวก็คริสต์พอได้รับคำชวนนะผมรีบไปเลยนะครับก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับการแต่งงานของชาวคริสต์ ในสังคมซึ่งบุคคลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนับถือศาสนาอิสลามอย่างเช่นประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะ
หมูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงเนี่ย
พี่หมูครับนี่การแต่งงานครับพี่
พอที่ว่าจะไปกันวันนี้ใช่ไหม
ครับพี่ครับ
เฮ้ยการ์ดใหญ่ขนาดนี้ใช่เหรอ
อ๋อนี่ที่นี่เขาทำแบบนี้กันทั้งหมดครับพี่ครับ
โอ้โหนี่การ์ด เฮ้ยการ์ดใหญ่อย่างนี้ค่าการ์ดก็หมดแล้วงบประมาณงานแต่งงานเนี่ย โอ้โหนี่เรื่องสวยอย่างนี้ใช่เหรอแล้วคนหนึ่งเขาแจกกันต้อง2การ์ดใช่เหรอฮะ
นี่คือ ครับเพราะว่ามีสองพิธีการนะครับพิธีการแบบหนึ่งก็เป็นลักษณะของวัฒนธรรมเดิมของเขา
เหรอฮะ
ในแต่ที่อีกแบบหนึ่งก็เป็นลักษณะของสากลครับพี่ครับ
เหรอ
ครับพี่ครับ
น่าสนใจจังเลย
ครับ
นี่เราอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนี่ส่วนมากคนจะนับถือศาสนาอิสลาม
ใช่ครับพี่
แต่คนนับถือคริสต์ก็มีอิสระ
ใช่ครับ
เสรีภาพนะ
ครับพี่ครับ
ในการที่จะแต่งงานต่างๆนานาเนี่ยนะ
ครับครับอย่างพี่เห็นในที่ข้างหลังนี่ก็คือโบสถ์คริสต์ครับ
แล้วก็เนี่ยอยู่ในกรุงจาการ์ตาเลยนะแต่เดิมเนี่ยเราคิดว่าโอ้โหประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะต้องเป็นประเทศที่มุสลิมจ๋า
ครับอยู่ในกรุงจาการ์ตา ครับ
ศาสนาอื่นนี่มายุ่งอะไรแบบไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ปรากฏเรามาดูเรียกว่าคนคริสต์เนี่ยจะมีอิสระเสรีภาพมากกว่าคนอินโดใช่ไหม
ฮะ ครับพี่ครับแน่นอนครับ
คือมากกว่าคนอินโดที่นับถือศาสนาแบบอิสลามเนี่ยนะเพราะเขามีโบสถ์อยู่ริมถนน
ครับพี่ ใช่ครับ
สุเหร่าที่ต้องอยู่ข้างในซะด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ชุมชนนี้ก็ข้างฝั่งตรงนี้ก็เป็นอิสลามครับผมดูแล้วครับ ฮะ
ก็อยู่ตรงข้ามโบสถ์เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ดีจังเลย
ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
โอเคครับพี่ครับเจอ
ในงานแต่งงานแบบคริสต์วันนี้นะครับอบอวลไปด้วยความสุขของคู่บ่าวสาวญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงชาวคริสต์มุสลิมและพุทธที่ต่างมาร่วมแสดงความยินดีด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้มจริงใจ ไม่มีความต่างทางศาสนามาขวางกั้นเป็นการรวมความหลากหลายให้เป็นหนึ่งเดียวจริงๆครับ
เป็นไงบ้างครับพี่งานนี้
โอ้โหหลากหลายวัฒนคือจริงๆแล้วเป็นคนคริสต์จัดแต่งงานแต่ปรากฏว่ามุสลิมเข้ามาในงานเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เห็นเก็บหมวกกันไว้ตามซอกกระเป๋าเยอะเลย
ครับพี่ครับ ใช่ครับ ครับพี่ครับ ใช่พี่ ครับแล้วก็มีทั้งโปรเตสแตนต์คาทอลิกมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ
พวกฮินดูก็มีพุทธก็มี
ครับพี่ครับครับ
ดีเหมือนกันนะเป็นสังคมหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายแบบศาสนา
ครับ ครับ ครับนี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าการอยู่กันแบบพหุสังคมครับพี่
มีความสุขนะ
ครับครับพี่ครับ
ดีจังเลยดีจังเลย
ครับ